เมื่อกี้ได้มีการประชุมกันไปนะคะ เรื่องของเหตุการณ์นะคะ พังถล่มของอาคารสตงนะคะ เรื่องแรกค่ะเป็นจากการรายงานของทั้งสี่สถาบันนะคะ ก็เห็นได้ชัดค่ะว่าพบว่ามีการบกพร่องนะคะในการออกแบบ แล้วก็วิธีการก่อสร้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เทคนิคในการก่อสร้างโดยเฉพาะของในโครงการนี้นะคะ ในส่วนของผนังช่องลิฟต์แล้วก็ผนังบันไดจริงในเรื่องของวัสดุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยเป็นวัสดุปกติที่ได้มาตรฐานของของทั่วไป แต่การนำมาใช้ในโครงการนี้นะคะ ก็คือที่เกิดปัญหาก็คือจะเป็นในเรื่องของคอนกรีตนะคะที่ไม่ได้มาตรฐานคือเฉพาะของโครงการนี้ไม่ใช่ว่าคอนกรีตทั่วไปมีปัญหานะคะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าโครงการอื่นๆนะคะได้มีการตรวจสอบในด้านวัสดุก่อสร้างอย่างเคร่งครัดนะคะไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็อยากให้ประชาชนได้ได้มีความสบายใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ ต่อจากนี้นะคะเราก็จะใช้ข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยประมาณสองอาทิตย์ ซึ่งอันนี้ก็จะส่งต่อให้ทาง ดี เอส ไอ แล้วก็ทางตำรวจ ดำเนินงานต่อนะคะอันนี้ก็